สวัสดีค่ะ มาค่ะ กินข้าวกับป้าปูเหล่าค่ะวันนี้ วันนี้ป้าปูก็มีเมนูง่ายๆ ตามสไตล์ป้าปูเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ป้าปู เจียนปลาทูเค็ม ค่ะ แต่ถึงก็ทำเครื่องราดนะคะ แล้วก็มีน้ำพริกกะปิ แล้วก็ลูกตอต้ม แล้วก็ลูกเขือต้มค่ะ ลูกเขือพวง แล้วก็ลูกเขือออโร มาค่ะ กินข้าวกันเหล่า วันนี้เปิบค่ะ วันนี้ป้าปูตำน้ำพริกใส่มันกุ้งเหมือนเดิมค่ะ แต่วันนี้ป้าปูจะตำให้เร็ว เพราะว่าป้าปูจะกินกับผักต้ม อืม เนี่ยล้างมือก่อน มาค่ะ กินกันลาว ล้างมือแล้ว เดี๋ยวซาวน้ำชุบก่อน ให้น้ำชุบก็หอมเลยแม่แม่เคยป้าปู แกงได้ตำน้ำพริกได้ค่ะ จุ่มหลกม่วงได้ตำข้าวผัดกะปิกะร้อยข้าวคลุกกะปิกะร้อย ตำน้ำจุ่มหลกม่วงกะร้อยค่ะ อืม ลองสั่งไปกินเลยค่ะ มาค่ะ กินกันเหล่า ไม่ต้องอะไรมากมายกับชีวิตค่ะ อยากอะไรกินในนั้น อยากกินอะไรก็กินไป อืมซาน้ำชุบ ใช่โรยร้อย คลุกน้ำพริกกะปิ กับปลาทู แค่นี้ก็ได้แรงอกแล้วค่ะ อืมเปิบ อืม อร่อย ลูกโตต้มค่ะ ได้แรงอก แค่นี้ก็ร้อยละ อืม ลูกเขือต้มค่ะ เป็นวัด ติดร้านเช้า <coughs> อร่อย เนี่ยกินข้าว อยากน้ำกินน้ำก็ อืม ไป เมนูปนี้ต้องเปิบมืออย่างเดียวแล้วค่ะต่อร้อย เดี๋ยวป้าปูหยกปลาปนี้เลยวะ ได้แรงทักคิด หมูกระย่อยแม่แม่อืม ลูกเครือพวงหน้าบ้านค่ะ วัดนี้ติดกันง่ายจริงหยัน ลูกโตก็แก่ได้แรง ลูกโตแก่ๆต้มหลายร้อยค่ะ มัน เมนูแบบนี้คนแก่ๆชอบอะ ลูกเขือต้ม ลูกโตต้ม อืม ได้แรงออก ใครอยากกินน้ำชุบร้อยๆแกงร้อยๆสั่งเคยปลาปูไปเลยค่ะ ลองเอาไปลองกินกันแหละ อืม ลมแรงจังมันเนี่ย อืม มะเขือ ได้แรงอกกับท่านผู้ชม ได้แรงอกมาก โอเคค่ะหมดใจแล้ว